เราตกตรงนี้ โอเคจ่ายครับ ซื้อ โอเค เนี่ยมันเกียร์ตรงเนี้ยบอกเลย สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Line Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็เข้ามาสู่ที่จริงผมจะมารีวิวเพ้นท์บอร์ดนะครับผมก็ถือว่าผมมารีวิวช้าไปหน่อยนะครับผมก็โปรดขออภัยนะครับผมพอดีก็ไปเล่นเกม 12 หางมานะครับ ก็ติดธุระนิดหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็กลับมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคก็ มีพี่ในกิลเขาขอบอกว่าเล่นดาร์คโอลินยังไงก็จี้ที่ผมจัดมันก็เป็นแบบนี้นะ แต่มันจะแปลกๆอย่างหนึ่งคือผมจะใส่จี้อุปกรณ์เข็มแบบราชามาเบิลเข้ามาด้วย เพราะว่าผมจะเอาออฟไอรับมาเบิล 12% ของค่าก่อสร้างด้วยไงนะครับผมมันติดปัญหาตรงนี้แหละนะ แล้วก็ส่วนไอเรื่อง option ต่างๆ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เลยแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลาโอเค เดี๋ยวเรามาดู skill ของดาร์คโอลินกันก่อนเลย ก็ไล่ตั้งแต่อันแรกนะผมก็ skill ของดาร์คโอลินก็คือเมื่อตกพื้นที่หัวมุม โอกาส 90% สามารถสร้าง landmark 1พื้นที่ของชั้นแบบสุ่ม และโอกาสทอยลูกเต๋าอีก 1 ครั้งนะครับผมจำกัด 2 ครั้งด้วยกัน แล้วก็เหมือนจะสามารถมันบอกว่าเหมือนมันจะสามารถทอย double ได้มั้งนะ แต่ว่าผมไม่เคยเห็นแบบว่าเวลาทอย double นางก็จะไม่ทอยต่อเลย อันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นนะ ส่วนอีกอันนึงก็คือเมื่อ turn ของฉัน เมื่อตก landmark ของฉันโอกาส 45% รับการ recharge แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ก่อสร้าง ก็คือตกพื้นที่ก่อสร้าง landmark ของฉันโอกาส 40% ย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมพิเศษทันทีเลยนะครับผมก็จะ combo เดียวกันกับเพ้นท์บอร์ด combo เกี่ยวกับหมวกกำแพงเหล็กก็ combo เกี่ยวกับ jetpack โลกเลยกันนะครับผมเอาละ ก็ จุดอ่อนของจี้ชิ้นนี้จุดอ่อนของผมก็จะมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันก็คือเรื่องของการแบบโดนไอ้นี่โดนความสามารถพิเศษเสริมก็พวกแบบผลกระทบต่างๆเอฟเฟกต์ผลกระทบแล้วก็เรื่องของการสร้าง3หลังด้วยกันนะครับผมก็เกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นในด่านของที่จริงวันนี้จะไปเล่นด่านของ arena ก็ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นในด่าน arena กันนะครับผมพอดีมี quest ติดอยู่ด้วย แล้วก็เดี๋ยวพอเราเล่น arena เสร็จเดี๋ยวรอบ2เราจะไปเล่นในด่านของเมิร์ดแลนด์นะครับผมแต่ช่วงนี้เมิร์ดแลนด์เหมือนยังจะ อ๋อเมิร์ดแลนด์เปิดแล้วนี่ไงเมิร์ดแลนด์แล้วก็รอบ3เราจะไปเล่นแผนที่ลูกกวาดกันนะครับผมโอเคเกมจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยนะครับผมเอาละผมจาแรกก็จะโอ้โหน้องมีเมียเลยเหรอ มีเมียที่ถูกปลุกโอ้โห งานหยาบฉันเลยทีนี้ งานหยาบเลยอันนี้คืองานหยาบผมเลยนะครับผมก็ มันจะหยาบตรงที่พี่แกสามารถมีกรงขังด้วยไงและอันนี้แม่งน่ากลัวด้วยประเด็น อันนี้น่ากลัวจริงๆโอเคไปทอย12ครับ โอเคไปที่เรียบร้อย เอาละมาทอย11 โอเคสวยเราไม่มีไอ้ jetpack double wing ไง อันนี้คือแบบจะเล่นยากหน่อยโอเค เราไม่สร้างด้วยไม่เป็นไรโอเคจบ turn ครับผมมาดูจี้ของมิเมียนนะผมจี้ของมิเมียนจะใส่ก็คือ1หมวกแบบ edition ออฟป้องกัน2อ้วนเข็มแบบเรืออวกาศออฟสร้าง landmark 3กับดัก spy ออฟออกเกาะและ4ถุงมือไททันออฟตัดนางฟ้าอันนี้คือแบบพูดได้เลยว่า น่ากลัวเหมือนกันนะครับผมโอเค เอาละ นางจะทำยังไงต่ออันนี้นางเต็มตัววางกับดักสปริงได้เลยดูจะทรง นี่ไง วางครับนี่ไงมาวางตรงจุดที่เราที่ขององค์กรเขียนแบบแลนด์มาร์กด้วยอันนี้คือข้อเสียอย่างรุนแรงเลย คือแบบเป็นข้อเสียมากนะครับผม โอเคทอย2ครับ ถือว่าทอยดีอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป เอาละดักมิเมียนดักตรงนี้โอเคทอย7ทอย7ต้องทอย7ละ7ครับ แล้วก็เราหวังให้แปนออกอะถ้าแปนออกเราก็สามารถทอย12ได้เพื่อเราจะไปปิด victory โอเค เอาละสร้างทอย12ครับ น่าจะ <laughs> ได้10อ้าวขอบคุณครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังถือว่าได้อยู่อุ้ยแปนออกแปนออกดีมากเดี๋ยวเอาตรงนี้ครับ โอเคจบ turn เอาซิเอาซิ เอาสิเงินผมมีอยู่ 23M ถือว่ายังเยอะอยู่นะใช้ได้ มีเมียจะหยอดแล้วครับเนี่ยดูจากทรงคือเขาจะหยอดละเขาต้องหยอดผมอะถ้าเกิดเขาไม่หยอดคือจบเกมได้เลย แล้วผมมีไอ้ jetpack โลด้วยไง อันนี้แม่ง งานหยาบอีเมียนเลย ทำอะไรจ๊ะ ทำอะไรเกรงใจหน่อยนะอุ้ย เอาสิจะทำอะไรโดดครับ โอเค ยึดพื้นที่ กำลังเลือกเมือง เลือกไปเลย เลือกไปเลยไม่สิทอย12ครับ เดี๋ยวเราจะตกพื้นที่ของมิเมียนทันทีเลยเรายอมตกเลยมาตก เชิบจ่ายเรียบร้อยโอเค เอาแล้วผมตาที่2ก็เจอกับแรปเปอร์แจ็คสันนะผมจี้ของแรปเปอร์แจ็คสันก็จะมีดังนี้ผมก็จะมี1หมวกนักแข่งไล่ล่าออฟสร้างอะไรมา2มีจักรพรรดิที่ถูกปลุกไม่มีออฟอะไรเลย3ฟองอื่นฟองสบู่คริสตัลออฟตันนางฟ้าและ4องค์กรเขียนแบบมหาเศรษฐีออฟพื้นที่ทีมอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปตอนที่เราสู้กับมิเมียนเมื่อกี้คือไอเนี้ย ผลจากเพ้นท์บอร์ดอ่ะมันทาสีด้วยไงคือแบบนี่แค่ เป็นไม่ใช่แบบถูกปลุกนะเป็นแบบ original อ่ะ ถือว่ายังถือว่าสุดยอดเลยนะ สร้างนั้นมาเข้าไป ยิ่งสร้างพี่ก็ยิ่งเอาอ่ะเอาจริง เพราะว่าผมใส่เพ้นท์บอร์ดมาด้วยไง เพ้นท์บอร์ดนี่คือน่ากลัวนะ ถ้าเจอแผนที่เนี้ยเพ้นท์บอร์ดนี่ถือว่าเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวจริงๆอ่ะนะครับผมโอเค เรามาตรงนี้ครับผม โอเคทอย12ครับ เอาละอันนี้เราจะยอมเบิ้ลเยอะๆไป โอเค สร้าง เราก็สร้างตรงนี้ครับ โอเค ไปพื้นที่พิเศษ เราก็จะมาตรงนี้เลย ได้ครับ โอเค merge ครับ เรียบร้อย เสร็จครับ เนี่ย เห็นไหม โคตรเกรียนอะแบบ มันเกรียนจริง ยอมรับว่าเกรียนมาก ทอย4ครับ แล้วมันเบิ้ลด้วย แล้วเราไม่มีออกเกาะ โอ้ my god ขอบคุณครับ มันเกรียนอยู่อ่ะ แบบเวลาด่านเนี้ย เวลาป้ายสีสำเร็จอ่ะ แล้วพื้นที่อ่ะ มันสามารถ merge ได้ด้วยไง เกรียนมาก สำหรับสายป้ายสีนี่คือแบบต้องมีอ่ะ โอ้โห เอาละต่อไปครับ เดี๋ยวเราก็น่าจะทอยต่ออีกอ่ะ เรามาตรงนี้ เสร็จปุ๊บเรามาตรงนี้ ชึบ โอเค มาตรงนี้ เสร็จปุ๊บ สร้างสามหลัง เอ้ย เนี่ย มันอย่างเงี้ย คือโกงเกิน โอเค อย่างนี้ merge ไม่ทอยต่อครับ โอเค เพราะว่าไอ้ที่เราตกไปก็ถือว่าเป็นการทอยต่อเหมือนกันนะเมื่อกี้ เอาละ เดี๋ยวเรารอ โอ้โห สร้างออก เอาละ ทอย2ครับ โอเค เราจะ recharge นะ ต้อง recharge แล้วล่ะลูก โอ้ย ไม่รี 12 ครับ น่าจะ 11 โอเค ไม่เป็นไร ได้อยู่ ได้อยู่ป่ะ ไม่วน โอเค จบ turn ตอนนี้คือเพ้นบอร์ดเราหมดละ เหลือแค่ jetpack double wing เอ้ย เหลือ jetpack โล่ แต่ว่าอย่าลืมว่าเราก็มีความสามารถของการ recharge นะครับผม 45% ถือว่าเยอะอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่เยอะ recharge อะ ของหนูเอ้ยเท่าไหร่นะ ของหนูเอ้ย 50% ถ้าจำไม่ผิดอะ recharge ของหนูเอ้ย อันนั้นเยอะมาก เดี๋ยวผมจะ ทอย 12 ทอย 12 ดีกว่า 12 ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้กันมา 12 ครับ น่าจะ โอ้ที่ 9 โอเค ไม่เป็นไร เอาเงินมา โอเค recharge นี่อะไรบอกเลย โคตรชอบ คือผมชอบมากเรื่อง recharge อะเนี่ย สร้างทอยต่ออีกอะเนี่ย ใช่ผมไม่พูดได้ไงว่ามันจะไม่เกลียดอะ <laughs> ไป มาตรงนี้ เสร็จปุ๊บ เราตกตรงนี้ โอเค จ่ายครับ ซื้อ โอเค เนี่ย มันเกรียนตรงเนี้ย บอกเลย <laughs> นี่มันเกรียนจริง ยอมรับ โอ้โห เอาละครับผม ตาสุดท้ายก็เจอ โอ้โห เจอ โอ้โห ดาร์กไดออน โอ้ย โคตรเกลียดเลย คือผมเกลียดนะ แต่บรรดาทั้งหมดอ่ะ ผมเกลียดดาร์กไดออนมาก เพราะว่ามันเกลียนอ่ะ มันสร้างเมืองแป๊บเดียวเสร็จ สร้างเมืองแป๊บเดียวเสร็จอ่ะ คือผมเกลียดนางมากเลยนะครับผม โอเค เอาละ มาตรงนี้ เอาตรงนี้เลย โอเค สร้างครับ เอาละ ทอย10ครับ น่าจะ โอ้โหเบิ้ลโอเคขอบคุณ เอาละเสร็จไปที่เรียบร้อยเอาละต่อไปตาดาร์กไดออนมาดูดาร์กไดออนนะครับผมดาร์กไดออนใส่เบนจี้คือ1หมวกมังกรออฟตัดหลังฟ้า2อุ้งเข็มดับผู้ใช้ชนะออฟซื้อไอเทมคุกกี้3โดนก๊อปปี้ราชาบริจาคออฟเงินเริ่มเกมมาเบิลแล้วก็4ไอพ่นหลบหนีออฟ ออกเกาะ โคตรโคตรเกลียดเลยแล้วดูนะมีเมล็ดแล้วอะ เมล็ด35 เปอร์มั้งถ้าจำไม่ผิดอะ โอ้ยออกดีแท้ เอาละป่ะ เราก็อย่าอยู่นานนะถ้าเราเจอดาร์กไดออนนี่คืออย่าอยู่นานเลยอยู่นานนี่คือเราเสียเปรียบเนี่ยเห็นไหม เมล็ดพันธุ์ขึ้นมาแล้ว เนี่ยเราจะเสียเปรียบเรื่องเมล็ดพันธุ์เนี่ยแหละ เนี่ยออกดีคือออกดีมากเมล็ดพันธุ์มันกี่เปอร์ 35% อะ โคตรสุดยอดแบบออกดีมาก เนี่ยออกอีกอะเนี่ยเมล็ดพันธุ์อยู่ข้างๆผมอะ เนี่ยจะให้ผมพูดยังไง จะให้ผมพูดยังไงโอ้โห8เอ้ยได้โอเค ซื้อครับ โอ้โหไม่มีเงินเยี่ยมแล้วเมล็ดพันธุ์คือกวนตีนมากเลย เอ้ยได้เอ้ยเกือบ ไม่มีเงินละ12ครับ โอเคได้10โอ้ยตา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 ย เร็วเร็วเร็วโอ้โห75% เย็ดแค่อย่างเยอะ โอ้ my god โอเคเดี๋ยวผมทอย4แล้วกันอะรอบหน้า เดี๋ยวผมทอย4ต้องตัดเมืองดาร์กไลออนก่อน โอ้โหเหมือนจะเอาให้ได้เลย เนี่ยเมล็ดอีกอะโคตรเกลียดอะผมเกลียดมากเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตายสิ4ครับ โอ้2โอ้โห เราชอบเลยแบบเมื่อกี้โอ้โห แต่ดีที่มันยังนี่อยู่ ให้ตายดิ คือแบบกวนตีนมาก โอ้เมล็ดพันธุ์เนี่ยมาแล้วไอ้เมล็ดพันธุ์นรกเนี่ย โอเค2ครับ น่าได้5เดี๋ยว เราน่าจะ มาตรงนี้ครับผม ซื้อก่อนซื้อก่อนโอเคซื้อก่อนครับ โอ้ย โหไม่ออกเลย เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันมา ซื้อตรงนี้ มาตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็มาซื้อตรง คือเดี๋ยว เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันไอ้ที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง ยังมีวิธีอยู่ผมยังมีวิธีอยู่โอเคไป ต่อยฝุ่นเล่นโอเค ทอย2ครับโอเค ค่อยๆไปลูกค่อยๆไปเจ็ตแพดหมดแล้วเอาละมาตรงนี้ครับผมซื้อก่อนเราซื้อ อุดให้หมดก่อนเลยเราต้องอุดให้หมดก่อนเลย รอ recharge อย่างเดียว recharge เลยลูก recharge หน่อยลูก เออนั่นแหละมา เอ้ยโคตรแสบเลยดาร์คไดออนเนี่ยโคตรแสบเลยผมโคตรโคตรแบบกัดฟันอะกัดฟันโคตรเลย เอาละขโมยสวย เพ้นบอร์ดออกครับมา ทอย2ผมว่าผมยอมแล้วอะ ติดคุกครับไม่ออกเจ็ดเค skill เอาอีกแล้วเป็นพิษอีกแล้วโคตรเกลียดเลยโอเคทอย2นี้นางก็ เหมือนจะมีจุด weak ได้ก็คืออีจุดบนอ่ะไอจุดด้านบนกับไอตรงแถว3อ่ะตรงนั้นเนี่ยยัง weak ได้อยู่ โอ้ยออกดีเกิน ไปทอยต่อครับไปออกมาลูก7โอ้โห จ่ายครับโอเค โอ้โหออกดีเกิน โอเคทอย2ครับ2 4เอ้ย โอเคซื้อครับโอเคได้อยู่ปะ ดีนะที่ยังแบบยังมันเป็นอะไรที่แบบถือว่าง่ายอยู่ เรามาตรง นี้ครับผม วนเราจะวนเอาไอ้ลูกกวาดของดาร์คไดออนมาให้หมดเลย โอเค เล่นอย่างนี้ใช่ไหมดาร์คไดออน จะเล่นกับเราอย่างนี้ใช่ไหม ได้แป๊บหนึ่งโลก โอ้ 25M ยังแพง โอเค เราก็เหลือแค่ขโมยลูกกวาดแต่ว่าปัญหาคือลูกกวาดสีทองของเราอยู่อันนึง โอเค โอ้ย8อ้าวเรียบร้อย เฮ้ยไอพ่นหลบหนี เดี๋ยวจะไปไหนจะไปไหน โอเค เดี๋ยวผมต้องรีบขโมยลูกกวาดสีทองมาให้หมดเลย เอาละตอนนี้คือโอ้โหหมดเลย เยี่ยมทอย โอ้ สุดยอดเกมโอ้โห ทอยจึ้งเดียว ไปคนละจึ้งเลยเย็ดแค่ 102ครับ โอ้โห Teleport ครับ เอาตรงนี้เอาก่อนมาตรงนี้ก่อน โอเค ทอยจึ้งหนึ่งไปอีกจึ้งหนึ่งงงมาก โอ้โห ทอยเดี๋ยว ตรงนี้มันเท่าไหร่ 1M 1 ได้อยู่ น่าจะได้อยู่ เดี๋ยว ขโมยลูกวาดมา เหลือคูณ4นี่ไงได้อยู่ ทอย โอ้ ทอย3ครับ ขอรีโอ้โห อยาก recharge นะ เดี๋ยวผมขออันนี้ก่อนแล้วกัน โอเค recharge เฮ้ย รอดอยู่ อย่างนี้ดิ ให้ตาย คือไม่เป็นตัวที่แบบผมโคตรเกลียดเลย นี่ขนาดแบบมันเป็นตัวแบบประจำแล้วเนี่ย โอ้โคตรเกลียดเลย เดี๋ยวเจอกันดาร์คไดออน เดี๋ยวเจอกัน บอกเลยว่าพี่แก จัดหนัก ทอยต่ออีก โอ้อย่าบอกขโมย ขอบคุณ สุดยอด โอ้น่าตบอ่ะ โอ้โห อยากตบดาร์คไดออนนี้ป่ะ สุดยอดเลยเจออย่างนี้ โอ้โห ออกดีเกิน ให้ตายเหอะ โอเค ก็วันนี้ผมว่าน่าจะจบแล้วล่ะ หมดละ โคตรออกดีอะ คือแบบโคตรมหาอวยเลยไอ้รอบเมื่อกี้แบบ โอ้โห ทอยจึ้งหนึ่งไปจึ้งหนึ่งแบบ โอ้โห งงมากเลยนะครับผม ก็สรุปคือไอ้ดาร์คโอลีน่ะ เอาจริงๆอะ มันเป็นจี้ที่มันเป็นที่แบบว่าถ้าครบ combo กับเพ้นท์บอร์ดอะได้นะครับผมมันเล่นได้ มันยังไงเขาต้องพูดว่ายังไงดี มันเกรียนดีอะผมชอบอยู่นะ เหมือนไอ้รอบที่ไปเล่นในด่านของเมิร์ดแลนด์อะอันนั้นแบบว่า โคตรสุดยอดเลย เป็นอะไรที่ดีมาก แต่จี้ที่แพ้ทางก็มีอยู่นะ ก็คือจี้ของโดนการวิกตอรี่อะไอ โดนการไปสีอันนั้นแบบถือว่าอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดคุณเจอ ก็ถือว่าระวังหน่อยละกันนะครับผมโอเค ซึ่งวันนี้ผมว่าน่าจะจบแล้วล่ะนะครับผมก็ใครที่จะเล่นเซตดาร์คโอลีนแบบไหนก็จัดมาได้เลยนะครับผมแต่ว่าแนะนำผมขออนุญาตแนะนำอย่างหนึ่งครับผมว่าจี้อีกตัวเนี้ยเปลี่ยนได้ก็ยิ่งดีครับผมเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ครับผมเปลี่ยนเป็น อุปกรณ์เขียนแบบ Dimension อะ เนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ยเปลี่ยนมาใส่แทนเจ้าเนี้ยก็ได้นะครับผมที่ผมใส่ ตัวนั้นอะคือผมไม่มีเอฟเฟกของตกยกเว้นค่าผ่านทางไง ตกแล้วได้เงินอะตกเมืองตัวเองแล้วได้เงินอะอันนี้คือผมยังไม่มีด้วยไงแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะหาออฟที่แบบว่า ตกเงินแล้วมีไอ้ตกแล้วมีเงินด้วยแล้วกันนะครับผมก็ช่วงนี้ โควิดก็ระบาดก็ถือว่ารุนแรงอยู่เหมือนกันนะครับผม แล้วแบบระบาดมันระบาดแบบสุดๆอ่ะ ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง 200 ละ <laughs> อยากถึง 200 ไวๆเหมือนกันนะ จะได้แบบว่ามีอะไรทำตั้งเยอะตั้งแยะ ผมก็มีแผนนะว่าจะทำหลายๆเกมอ่ะไม่ต้องห่วงนะครับผม อยากจะทำหลายๆอย่างอ่ะจริงๆนะครับผมบอกเลยว่าน่าจะมีอะไรสนุกตั้งเยอะเลยนะกันนะครับผม โอเค ซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับผม ใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกดซับไว้ด้วยฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม ถ้าเกิดใครชอบจริงๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กันเยอะๆกันด้วยนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ MelodyCaster ก็ขอทำการจบคลิปไปก่อนนะครับผม โอเค ซึ่งไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย